อู้นอนนี่นะ เออโอ้ถอยถอยถอยทิศทิศบ่ตัวกับแตนทิศ
แล้วพ่อ
แม่แม่สุภา
พาไปใส่แล้วพ่อป่ะน่ะ
พาไปหาหน่อยมาแกงสวยล่ะ
หัวหักแม่ง
ห่วยแมบ เฮ็ดหยังล่ะแมบ
เอ็นเอ็นออกเอ
หยังก็
เอ็นออก
โอ้ยสี่แม่งเอ้ยจักมึงเบาหยังก็บักห้าขวมึงเอ้ย
ยังว่าเอ็นออกเอ็นออก เล่าอย่างบ้าเอ้ย
เออเออเออเอาเอา โอ้มายังมาไว้เลยหวยนางมา อันมึงห้องมึงลำหาที่แต่หยังกว่าผีที่พิษปากสูนะ มีความสุขหลายบ่สูหามาหาแนวอยู่แนวกินละมีความสุขหลายบ่สู
มันบ่หมันบ่พ่อผิวปาก
มันบ่มันมันหากินบ่มันไผพาสุเฮ็ด
อยู่ใส่แล้วพ่อ
โอ้เนี่ยทิศ ได้อยู่นี่นี่นอบักใหญ่ได้ทิศพอได้กินอยู่นะ
ได้ล่ะ ได้ล่ะสิบ่ได้ขั้นต่ำเข้าไปติพ่อมันคือเขียบแท้
เบิ่งเบิ่ง เออเดี๋ยวพ่อสิเอาดอกสูอยู่ซื่อๆ
เออสั่นเอาลุยลุยพ่อลุย
โอ้ โอ้นอใหญ่ดีเว้ยพอได้แกงสวยอยู่ดอกเฮาโอ้นอนี่นะ โอ้ถอยถอยถอยทิศทิศบ่ตัวกับแตนทิศ แม่งมันเล่นกูแล้วทิศถอยออกไปบ่ตัวกับแตน อู้ใส่ว่าคือบ่มีหางมันบ่
ได้พ่อพ่ออยู่ไสอ่ะ
มัน
ต่อบ่
เล่นพอแล้วล่ะ บ่ตัวกับแตนล่ะเนี่ย
ไปเอาไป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 
โอ้ที่ปวดเอ้ย
อืม
เปลี่ยนแผนเลยแนวเนี่ย
เอายังละพ่อป่ะน่ะ
โนไม่ก็บ่ได้มีแตนมีตัวนะ
เอายังพ่อเอายัง
ห่วยมันสิบ่ได้ไปเอาป่ามาปนสวยบ่เนาะผู้ละห่วยผู้ละทิศ
ไปก็ไปแล้วพ่อเอ้ย
ไปสั่นเฮาเปลี่ยนแผนไป
ไป ไปเอาไปไปไป
เดี๋ยวนางเซาเมื่อยจากบาทก่อนพอเมื่อยหลายวะ
โอ้เมื่อยคือกันละย่างมาไก่แต่ปลาหน่อไม้พุ่นโอ้
ย่างไก่ โอ้มันสิปวดปวดไหมทิศ
ปวดบ่
เออจังมันไข่มันปวดนี่ล่ะ
โอ้ถ้าปวดมันบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
โอ้เป็นวือวือนะทิศ
จากจังซี่ เขาไปบ้านเฮียเลยพอลงน้ำเศร้า
แม่นบ่
ไป
ไปสั่นนะทิศ
ไป
โอ้ยอย่าเฝ้าดินี่อย่าละละอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ยจ้ะ เอา
โอ้ย
มันเป็นยังอ่ะ
แมง
เป้า
แป้นนี้แป้นนี้ยกแป้นออกยกแป้นออก
โอ้
โอ้
ย โอ้ย
โอ้ยหาขวดเอ้ย
เอาลงน้ำล้างน้ำล้างน้ำพอ
โอ้แต่ตอดบ่พอแม่งนี่แป้นนี่
โอ้โหโอ้โหขึ้นหัวเลยพอ
ว้าย
ขึ้นหัวเลย
บ่แม่นว่าพอขี่คุยเด็ดป่าสมัยที่กี้นี่โตเฮาคุยพวกนี้ตัวใหญ่
เขาจะได้ใส่เอา
ไป เอาแหละทิศไปไปลงมา นำโนดล่ะแหเด้
เอ้าเจ้าบ่ได้เอามาบ่
กูก็ว่ามันสูออกมาเนาะ
โอ้
แล้วสูสิสเต็กไหนระบาดนี่
เดี๋ยวข่อยคิดออกแล้วพ่อ
หยังล่ะไม่ทิศสูสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเฮียแล้วพ่อ
แหแม่สุภา โอ้ยหาขวสูเอ้ย กูว่าเท่าสูได้ป่ะแม่นั่นเซี่ยวสูได้ดิ โอ้ยซุ่มขี่บาปใจเอ้ยเล่นบ่ฮู้จักความแล้วสวยเนาะ